มื้อนี้นะครับ มื้อนี้พอดีครูธวัชชัยเพิ่นสิเกษียณราชการ เพิ่นก็เอานี่แหละครับ เอาไอติมมาแจกเด็กน้อยครับ มาแจกเด็กน้อย นี่แหละครับ นี่แหละครับ แต่ละคน พุ่นทางนี้ก็กินแล้วครับนี่ เอา ถ้าบ่ไหว อ่ะ ยกเบิ่งครับ ยกเบิ่ง เอ้ย เยี่ยมเลยครับ ได้แล้วครับ ไอติมคนละแท่งครับ คนละแท่ง
พร้อมกันค่ะ ครูรักครูธวัชชัยค่ะ พร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม ไม่ได้ยินแล้ว
ยังมีไอติมคาปากนะครับ เลยเว้าออกเสียงบ่ได้เพิ่นว่า
หนึ่ง สอง สาม
เบิ่งเอาเด้อครับ ลูกไผหลานไผครับ ถ้ากินไอติมครับ แต่ละคน นี่แหละครับ ไอติมครับ ไอติมกับเด็กน้อยนะครับ ทั้งดูดทั้งเลียครับ แซ่บหลาย เบิ่งติละครับ โอ้ย ว่าคักหลายนะครับเนาะ เอานะว่าเอากิน กินลูกกินนะครับ นี่แหละครับ เด็กน้อย เด็กน้อยนะครับ มีความน่ารักในตัวอยู่แล้วนะครับเนาะ มีความเป็นตาฮักเป็นตาซังนะครับเนาะ นี่ ผู้ใหญ่ก็กินสไตล์เด็กน้อยคือกันครับ